สวัสดีครับทุกคนนะเราก็กลับมาในเกม FISCH กันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในคลิปนี้นั้นนะผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับของในจากอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับนะซึ่งเป็นของฟรีทั้งหมดเลยนะในคลิปนี้นะครับนะก็จะมารีวิวทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะไปดูคลิปนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเลยนะครับนะโอเคมานะครับนะก็มาอยู่กันในเกม FISCH กันอีกครั้งนะซึ่งวันนี้เราอยู่ในน้อง ID ของน้อง Lazy Boy นะครับนะเป็นน้องใน Discord ที่ทำให้ผมนั้นยืม ID มานะก็ต้องขอบคุณน้องมากๆครับที่ทำให้ผมยืม ID มาในวันนี้นะก็จะมาทำการรีวิวนะครับของทั้งหมดจากตรงนี้นั่นเองนะที่ในคลิปที่แล้วนะผมอธิบายว่ามันตกปลาไงเพื่อให้ได้ของนะครับนี่น้องก็ตกไปหมด 6,000 ตัวนะนี่ของก็ได้มาทั้งหมดเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวของทั้งหมดเลยนะว่าของทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างครับซึ่งอันแรกนะก็จะเป็นอันนี้นะนี่ซึ่งอันนี้ครับนะก็คือ bobber นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่ครับเป็น bobber ชื่อว่า Heart Candy นั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้นะนี่รูปหัวใจแล้วก็มีคำว่า Love Fish นั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครเห็นนะเพราะว่ามันจางแบบจางมากๆสีมันแบบมันจางแบบจางมากๆเลยนะมันก็เลยแบบว่าดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็เป็นอันแรกนะนี่เป็น Love Fish นั่นเองนะครับนะเป็น bobber นะหรือเหยื่อล่อปลานั่นเองนะแล้วก็อันต่อมานะครับนะที่เกมทำงานแจกนะครับนะก็เป็นนี่ครับเป็นเหยื่อปลานะนี่เป็นเหยื่อนะนี่เดี๋ยวผมเปิดดูเลยเป็นเหยื่อเป็นเบ็ดนี่ครับนะก็จะเป็น chocolate fish นั่นเองนะซึ่งผมจะไม่ตกกับเขานะเพราะว่าเป็น ID น้องเขานะผมก็จะไม่ตกเหมือนกันนะซึ่งปลาไอเหยื่อนะครับมันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะซึ่งเวลาตกได้ปลาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็ได้นะมันจะเปลี่ยนจากปลาปกติครับเป็นปลาช็อกโกแลตทุกตัวนะแล้วซึ่งครับนะเหยื่อเนี่ยเป็นเหยื่อ exclusive นะก็ใครที่ไม่มีนะก็แนะนำให้เก็บไว้นะนี่พยายามเก็บไว้นะซึ่งไม่ต้องใช้ก็ได้นะถึงมันจะดีก็เถอะนะแต่แนะนำไม่ต้องใช้ดีกว่าครับเก็บสะสมไว้มันดูดีกว่านะซึ่งตัวอันต่อมานะนี่อันต่อมาก็จะเป็นดอกกุหลาบนะดอกกุหลาบก็จะเป็นอันนี้ครับเป็น bobber นะนี่ bobber นี่ครับก็จะเป็น red rose นะ นี่ red rose นั่นเองนะมันจะเป็น bobber แบบดอกกุหลาบเลยนะก็จะเป็นดอกกุหลาบแบบไม่รู้อ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะมันคือดอกกุหลาบแบบให้มันเป็นอะไรให้มันเป็นดอกทานตะวันมั้งให้มันเป็นดอกกุหลาบนี่แหละ นะแล้วก็อันต่อมาก็เป็นอันนี้ครับไม่มีอะไรบ้างก็เป็นให้มา15อันนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับนี่คือทีเด็ดเลยนั่นก็คือเรือโซวอนครับหรือเรือหานั่นเองนะเป็นเรือฟรีนะผมบอกเลยว่าคุณดูควรเก็บไว้นะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีนะผมแนะนำให้เก็บไว้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเสกเรือสักครู่นะนี่ครับเป็นเรือห่านนะนี่ เดี๋ยวผมขยับใกล้ๆขึ้นเรือก่อนนะครับหน้าตาของเรือห่านก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นห่านนะแล้วก็นี่ คือด้วยความที่เรือมันเล็กนะครับนะก็จะมีสามารถนั่งได้คนเดียวนะนี่ นั่งได้คนเดียวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความเร็วของเรือนี้มันจะเท่าไหร่กันนะซึ่งถ้าที่ผมไปดูมาเหมือนจะแรงเท่าเจ็ตสกีเลยมั้งนะนี่ครับนี่ตอนนี้80แล้ว90แล้ว110แล้วเฮ้ยเร็วอยู่นะดู 130 140 150เฮ้ย อุ้ย ผมว่าไวนะดูดิ180ครับเดี๋ยวเรามาดูการเลี้ยวนะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะเรือนี้นี่ครับ การเลี้ยวการอะไรครับ ก็ไม่ได้แย่นะดี มันก็เลี้ยวได้ปกตินะ นี่ครับ ก็เลี้ยวได้เลยนะ เฮ้ยผมว่าเรือนี้ฟรีนะ เฮ้ยเรือนี้ดีนะคุณดูผมว่านะ เป็นเรือที่ผมว่าใช้แทนกับเจ็ตสกีได้เลยนะ ถึงเจ็ตสกีมันก็คือเจ็ตสกีแหละแต่แค่ผมว่าเรือนี้แหละเฮ้ยเรือนี้ผมว่าดีนะ เออผมว่าเป็นของฟรีที่ดีในระดับเลยนะเออกระตุกนิดนึงนะเออ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเทียบกับเจ็ตสกีให้ดูกันนะเออโอเคเดี๋ยวผมลองทำการเสกเจ็ตสกีนะว่าเจ็ตสกีกับเรือนี้อันไหนมันจะเร็วหรือว่าดีกว่านะ ซึ่งความเร็วนั้นมันก็เท่ากันนะ นี่ฮะ ความเร็วเท่ากันนะ แต่เหมือนเลี้ยวเจ็ตสกีจะดีกว่านะใช่ครับเลี้ยวเจ็ตสกีมัน70นะนี่เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่ามันจะต่างกันตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะเร่งจากตรงนี้ครับไปโลซิสเบย์นะแล้วก็อ้อมโลซิสเบย์กลับมานะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไวกว่าไหมผมว่าเนี่ยครับตอนนี้มันก็เอ้ยผมว่ามันก็เร่งอัตราเร่งเท่ากันเลยนะเออผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนกันนะเออเนี่ยผมว่ามันเหมือนกันเลยนะมีทั้งอัตราเร่งทั้งอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะเออนี่ เห็นปะ แต่ข้อดีของเจ็ตสกีครับมันจะเลี้ยวไวเลี้ยวแบบเลี้ยวง่ายกว่านะนี่ครับพอกดเลี้ยวใช่ไหมมันก็เลี้ยวตามเลยนะแต่เมื่อกี้นี้เหมือนจะเลี้ยวมันต้องตีโค้งนิดนึงนะแต่ผมว่าเออผมว่าใช้แทนเจ็ตสกีได้เลยนะเนี่ย จริงผมว่าใช้แทนเจ็ตสกีได้เลยสำหรับเรือนี้นะแต่ผู้ส่วนใหญ่ก็คงเลือกเจ็ตสกีนะเพราะว่าไอ้เรือเมื่อกี้นี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันนั่งได้คนเดียวนั่นเองนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะโอเคนะในคลิปนี้นั้นมันก็สั้นผมว่ามันก็สั้นๆนะเออแล้วผมมาแนะนำจุดตกปลาดีกว่านะเออเพราะว่าตอนแรกจะทำแยกเป็นคลิป3นะแต่ผมขี้เกียจอะดิเออเดี๋ยวทำในคลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วกันนะนี่ฮะก็จุดตกปลาผมแนะนำนะอันนี้คือแนะนำจริงๆนะครับนะก็จะเป็นเกาะแรกเลยนะนี่ครับก็จะเป็นเกาะแรกเลยนะเป็นจุดตกปลาที่ผมคิดว่าแนะนำเลยนะเพราะว่ามันจะมีปลาตัวหนึ่งครับในเกาะนี้นะที่มันจะบวกค่าลุย speed หรือว่าค่านี้นะเวลาเราตกปลาใช่ไหมมันจะไวขึ้นมันจะบวก20นะแล้วก็ตรงนี้ครับมันก็จะไม่ค่อยมีพวกปลาที่มันตีตั้งสถานะเราอะไรพวกนี้นะก็แนะนำให้เป็นตกตรงนี้ครับเป็นจุดที่ตกดีในระดับหนึ่งนะสำหรับฟาร์มนะนี่สำหรับฟาร์มตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดใครจะฟาร์มเวลฟาร์มอะไรนะผมแนะนำจริงก็ไปตรงปลาทองนะเพราะว่าปลาทองลุย speed มันน้อยแต่ปลามันดิ้นเยอะครับแต่ตรงเนี้ยให้เป็นจุดที่ดีในระดับเลยนะนี่ผมว่าให้ดีที่สุดนะตรงนี้นะก็เป็นจุดเนี่ย ตรงนี้เลย นะผมว่าดีที่สุดเลยนะในณตอนนี้เลยนะครับนะ ก็ในวันนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็เป็นคลิปสั้นๆนะก็จะมารีวิวเพราะว่ามันอัปเดตมาแค่นี้จริงๆครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอวันนี้ครับอีก4วันนะเออประมาณวันวาเลนไทน์นะก็เดี๋ยวมารอดูกันทีนึงว่าเกมมันจะเพิ่มอะไรมาให้เรานะก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงนะโอเคสำหรับในอัปเดตวาเลนไทน์ก็ผมไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะก็ในคลิปนี้นะก็ผมขอขอบคุณน้องเขาเลยนะนี่ครับขอบคุณน้องเลซี่บอยนะนี่ขอบคุณมากๆนะที่ให้ผมยืม ID มาทำการรีวิวนะก็ต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะโอเคในคลิปนี้นะก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับนะโอเคในวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเนาะวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายเราเจอกันในอัปเดต Volcano ทีเดียวเลยครับ